เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ดในพระองค์เรายังได้รับการทรงเลือกตามที่ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าตามแผนการของพระองค์ผู้ทรงกระทำให้ทุกสิ่งเป็นไปตามจุดมุ่งหมายของพระองค์ตามพระประสงค์ของพระองค์มันเป็นการง่ายที่จะคิดว่าชีวิตของเราอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เรากำลังเลือกเราต่างก็มีการตัดสินใจของตัวเองที่จะเลือกจะทำในสิ่งที่เราต้องการจนกระทั่งถึงจุดที่ว่าเป็นความจริงที่เรากำหนดเส้นทางชีวิตของเราเองแต่มันไม่เป็นเพียงปัจจัยเดียวเท่านั้นพระเจ้ามีพระประสงค์ที่มีเงื่อนไขสิ่งที่พระองค์ทำเกิดขึ้นไม่ว่าเราจะเลือกทางเลือกที่ถูกหรือไม่เราจะกระทำได้ดีหรือไม่เราเป็นคนมีวินัยหรือเปล่าแต่พระองค์มีพระประสงค์ที่อยู่เหนือทุกสิ่งสิ่งที่พระองค์ทรงทำไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราพระองค์ได้วางแผนการจุดมุ่งหมายสำหรับเราให้สำเร็จไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วพวกเราถามผู้เผยพระวจนะชื่อโยนาเขาทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่พระเจ้าบอกเขาให้ทำและถูกโยนลงไปในทะเลพระเจ้าไม่ได้ตรัสว่าแย่มากเจ้าทำตามวิธีของเจ้าเจ้าก็ออกจากแผนการของเราไปแต่พระเจ้าให้ปลาตัวใหญ่คอยที่จะกลืนเขาและนำเขาไปยังชายหาดเหมือนอย่างที่กับพระองค์ได้เรียกอูเบอร์ไว้ก่อนแล้วพระเจ้ากำลังตรัสว่าโยนาแผนการอันยิ่งใหญ่ของเราคือให้เจ้าไปพูดในสิ่งที่เราพูดกับคนที่นีนาเวพระเจ้าทรงมีแผนการจุดประสงค์ที่ดีสำหรับเราผู้เป็นบุตรของพระองค์พระองค์จะทรงช่วยพาเราไปในหนทางที่ดีของพระองค์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาที่พระองค์ทรงทำในแผนการสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายให้สำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่เราสามารถอยู่อย่างมีสันติสุขพระองค์กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังฉากพาเราไปสู่จุดมุ่งหมายของเราได้ในนามพระเยซูเอเมน